ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่พุธที่หนึ่งนะครับเนาะกุมมีนาคมแล้วครับเปลี่ยนเดือนแล้ว ครับ เตรียมพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมา เข้าแตะเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับแต่ว่าส่วนเลขบนก็หลุดไป นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะปู่ให้วิ่งบนกับตัวเดียวล่างกับตัวเดียว ครับปรากฏว่าล่างวิ่งรูดแปดก็ถือว่าเข่าแปดนะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ มีห้าแปด สี่แปดเก้าแปดเรียกออก หกแปด <laughs> ข้ามไป นะครับเนาะอ่า เอาก็ถือว่าปู่เป็นให้เลขหน่อยหางเนาะครับเนาะวิ่งตัวเดียว ครับส่วนบนก็ หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวก็ตามกันต่อนะครับเนาะงวดวันพุธที่หนึ่งนี่นะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ วันพุธ วันพุธที่หนึ่ง ครับ มีคอ หกหก ครับ ชัดเจนปะครับ ลาวพัฒนา ครับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ บน บน บนวิ่งลูด สามตัวเดียวนะครับ บนวิ่งรูดสามตัวเดียว จับคู่บนนะครับเนาะ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง ครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ เก้าหางคือเก่า แต่ว่าส่วนปูเพิ่นเน้นให้เนาะครับเนาะเน้นที่ติดสามนะครับสามเก้า ครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง ครับ เอาส่วนตัวบนเน้นปูเพิ่นบนเน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ล่างครับ ล่างวิ่งลูด วิ่งลูด เก้าตัวเดียวนะครับ ครับส่วนปูจับคู่ล่างเนาะจับคู่ล่างนะครับ แปด แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับ แปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับ วันนี้ปูเพิ่นเน้นให้นะครับ เน้นที่เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ สังเกตมึงศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันจะมันจะกลับกันอยู่นะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ กลับกัน ที่จริงเราติดเก้าก็มีอีกนะครับเนาะนี่แปดเก้า ศูนย์เก้า แต่ว่าปูเพิ่นเน้นให้ที่ โอ้เน้นตัวนี้ก็เน้นเนาะครับเนาะนี่ เอาเน้นติดเก้าง่ายๆเนาะ เอฟ ซี เนาะเน้นติดเก้า ครับ อืมก็เป็นเลขหาหาง นะครับ เอาง่ายๆติดเก้า นะครับ ตรงซื้อปูพเจนตัวหน่อยนะครับเนาะเนี่ยครับลาวพัฒนาหนึ่งมีนาคมหกหกนะครับเนาะเบิ่งตัวบนก่อนครับ เอฟ ซี ครับบนสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับปูพเนียนที่สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งคือบนนะครับเนาะวิ่งสามตัวเดียว นะครับ ครับในส่วนล่างฝั่งนี้ครับ ล่างวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับเนาะจับคู่ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ครับปูเนี่ยในเก้าหนึ่ง เก้าเก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ แต่ว่าแปดเก้าพอเตรียมมาฉีดตื้มอีกมันติดเก้านะครับเนาะนี่ครับปูศูนย์เจ็ดนะครับ เอาพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพอแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางน้ำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาที่ปู่เพิ่นบ่เน้นให้นะครับ มักตัวใดเฮาก็เอานะครับ ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างนะ เอฟ ซี เนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับและที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะขอให้สุขหวยรวยเงินกันครับเพราะว่าจะเป็นเลขรัฐบาลไทยเฮามือนี้นะครับเนาะให้โชคโชคมันมันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันครับสองทุ่มครึ่งรุ่นลาวพัฒนาต่ออีกให้โชคโชคมันมันไปกับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม